โหยที่รัก ตื่นมาก็เล่นคอมเลยเหรอ ทำอะไรอยู่
เล่นเกม
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร
อะไรอ่ะ
วันเกิดตะขบไง ลืมหมอนี่มันเดินมาทวงแล้วเนี่ย
โอเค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  โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะลูก นะ ไอ้หน้ามืด
อ้าวแล้วทำไมเลขห้ามันแหว่งๆอะพี่
อ๋อ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็เลยลองกินดู บังเอิญเป็นเทียน ก็เลยกินไม่ได้
อันนี้เป็นขนมเค้กนะคะที่ได้จากงานเพชรเอ็กโปนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ มาเบนมา ขบมา มาเร็ว
ใส่ชามให้ดิ ได้ไหม อืมแซ่บเวอร์
ขบเร็ว หนูช้า หนูไม่ทันเบนนะ
เอี่ยม ย่อยแล้วของวันเกิดเป็นไงบ้างฮะ
อืมหมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดไปครึ่งโคครึ่งครึ่งปอนด์แค่นี้ก็พอก่อน
ย่อย
แล้ว คอยให้กินวันหลังใหม่
โอ้ยดูหน้าดิ
นะ
อย่างเละ
คอยกินวันหลังใหม่
โอ้